สวัสดีครับ Moment Racing นะฮะ วันนี้เรามาอยู่ที่แถวจรัญนะครับจรัญหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเขาส่งโลมาให้ผมผมก็มาตามเขาอ่ะ นี่ครับ เห็นเครื่องเกิงเครื่องอะไรแล้วเราอยู่กับช่างเบนซ์เวสป้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับรายการแข่งพันเมตรอาทิตย์นี้
ก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูคุณชิวๆมากเลยนะฮะ ใกล้ถึงวันแล้ววันนี้อีกไม่กี่วันเอง
<laughs> อีกสองวันครับ
สองวัน
ใช่
รถที่ทำเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็เรียบร้อยสมบูรณ์ดีครับ รอวิ่งอย่างเดียว
รอวิ่งอย่างเดียวเลยโอ้โห
ใช่ครับ
แสดงว่าพอเริ่มเขาเรียกว่าอะไร รู้ข่าวรายการนี้ เรามีเวลาทำรถนานไหม
ครับ
พอรู้ข่าวปุ๊บว่าจะมีแข่ง
ประมาณเกือบสองเดือนครับ
สองเดือน
ใช่
คือพอรู้แล้วเริ่มเลย
ใช่ครับ
เริ่มเลย แสดงว่ามีเวลาไม่อยากมาเร่งตอนท้ายๆอะไรอย่างนี้
เออใช่ครับแล้วมันเป็นรายการพันเมตรด้วยครับ ครั้งแรกด้วยครับ
อือฮึ
ใช่
ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านเบนซ์เขาตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผม
เออบางแวกจรัญสิบสามครับ
บางแวกจรัญสิบสามนะฮะ ก็นี่นะครับ ให้ดูบรรยากาศร้านเขานะครับ ก็อย่างของร้านเบนซ์ส่งกี่รุ่นครับ
ครับ
รายการนี้
เออหกรุ่นครับ
หกรุ่น
ใช่
แล้วที่รถที่แข่งอยู่ที่นี่บ้างไหมเอ่ย
ก็อยู่นี่ส่วนหนึ่งครับ
อยู่ที่นี่ส่วนหนึ่ง
แล้วก็เก็บอีกส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งนะครับผม
ใช่
ต้องบอกว่า คุณเบนซ์เวสป้าก็คือ เป็นอีกหนึ่งร้านที่จะทำการมีคู่แข่งคู่ชิงรางวัลเงินพิเศษนะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากัน เรามาดูที่อยู่ตรงร้านเขาก่อนดีกว่าก็
ครับอืม
เอาคันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับผมที่จอดอยู่ตรงนี้คันนี้ลงรุ่นไหนคือรุ่นอะไรครับ
เป็นโอเพนรถบ้านครับ
ประเภทรถบ้าน
ใช่
อืม นี่ฮะสปรินต์ตัวนี้นะฮะ พอจะบอกตัวเครื่องยนต์ได้ไหมครับ ว่ามันคือเครื่องอะไร
ก็เป็น สามร้อยหกซีซีครับ เป็นแบรนด์ บี เอฟ เอ ครับ แล้วก็มา modify เพิ่มนิดหน่อย
สามร้อยหกซีซี
ใช่ครับสามร้อยหกซีซี
เดี๋ยวนะ <laughs> อยู่ใน ออดี้เวสป้าเนี่ยนะ
ใช่ครับ เกียร์มือเนี่ย
อันนี้กี่เกียร์
สี่เกียร์ครับ
สี่เกียร์
ใช่
อืม โอ้โห นี่นะครับคุณผู้ชม
ได้ครับ
สามร้อยหกซีซี ดูคาบู โอ้โห ดูเทียบเทียบเทียบกับนิ้วโป้งผม ใหญ่เอาเรื่อง แล้วคันนี้นะครับ ไล่จบยังหรือ
ก็จบมาแล้วครับวิ่งดี
จบหมดแล้ว
แต่อยู่ที่คนขี่ครับ ไม่รู้จะเอาลงพื้นได้มากน้อยแค่ไหน
แสดงว่ามันแรง
มากครับ
มาก
มาก
สามร้อยหกนี่ โอ้โห
ครับ
เยอะมากเลยนะ
เยอะเยอะมากครับลูกสูบเจ็ดสิบแปดมิลนะพี่
ถ้า โอ้โห ถ้าเทียบกับ พูดง่ายๆอ่ะถ้าเทียบกับรถเดิมมา มันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ
เอ่อร้อยห้าสิบซีซีก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบแปดมิล
อ่าฮะ โอ้โห นี่ขึ้นมา ถ้าถ้าพูดถึงแค่ซีซีแม่งเพิ่มมาเท่าตัวเลย
ใช่ครับ
จากร้อยสิบเป็นสามร้อยหก
ใช่
เย็ดเค โอ้โห คันนี้ลง ลง ลงแค่รุ่นเดียวเลยใช่ไหมคันนี้
เอ่ออาจจะมีเซอร์ไพรส์หน่อยครับ
อ๋อเผื่ออาจจะไป
อ่า ใช่ อาจจะขยับเดี๋ยวดูในเหตุการณ์อีกทีหนึ่งใช่ครับใช่
ควบรุ่นกันได้อะไรอย่างนี้อ๋อ นี่ครับคันนี้ โอ้โห ดูครับ มี นี่ด้วย กันสะบงกันสะบัด ใช้ได้จริงใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่ครับ
อืม
ได้ขยับได้
ถ้างั้นผมรบกวนขอฟังเสียงคันนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ดูนะฮะสามร้อย ผมขอลองบ้างได้ไหม
ได้ครับได้
โอ้โห
มันไม่ใช่เวสป้าแล้วผมว่า
มันไม่ใช่เสียงเวสป้าแล้วครับผมคิดว่าร้านข้างๆร้านเบียร์คุณเบียร์จรัญเขา
ใช่ครับมันไม่ใช่เวสป้า คิดว่า เคอาร์
รอรถลองรถหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออ
เพราะร้านอยู่ติดกันเลย
เออ
โอ้โหกลิ่นออกเทนเลยนะฮะ
ใช่ครับใช้ออกเทนครับ
<laughs> กลิ่นออกเทนมาเลยนะฮะ อันนี้คือแค่ คัน แรกที่เราจะไปดูกัน แล้วคันอื่นพอพาชมนิดๆหน่อยๆได้ไหมครับ
ได้ครับก็
เอาพอเป็นพิธีก็ได้ เอา
มี open ไม่เกินหกสิบสามมิลครับ
คือคันนี้
ใช่ครับ body เดิม
คันนี้เห็นบ่อยนะ เห็นลงสนามบ่อยมากคันนี้ลายไฟคันนี้
ใช่ครับใช่ครับ เอฟ ซี เยอะอยู่พี่คันนี้คันนี้ เอฟ ซี เยอะอยู่
<laughs> อ๋อ คันนี้หกสามใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วคันข้างในอีก
คันข้างในเป็นลูกสูบไม่เกินเจ็ดสิบมิลครับ
อ๋อเจ็ดสิบมิลนะฮะ
อ่า
แล้วคันน้ำเงินเนี่ยฮะ
คันน้ำเงินก็อันนี้เป็นรถบ้านครับ open รถบ้านเหมือนกัน
ที่จอดอยู่สามคันนี้คือลงแข่งหมดเลยอาทิตย์นี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ นี่เป็น body เดียวกันหมดเลยใช่ไหมสปรินไฟเหลี่ยมหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับรุ่นเดียวกันหมดเลย
อันนี้ถามส่วนตัวนิดนึงมีความชอบอะไรใน
ครับ
body ตัวนี้เป็นพิเศษหรือเปล่าเห็นรถเราส่วนใหญ่เป็น
เอ่อ ชอบมากที่สุดเลยครับผมว่าเอ่ออย่างเรื่อง
อืม
สมรรถนะเขาผมว่าดีกว่า พี เอ็กซ์ นะ
อือฮึ
ถ้าถ้าถ้าสำหรับความเร็วนะแต่มันไม่นิ่ม
ครับ
อ่ามันเหมาะสำหรับแบบลุยๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
อืม นี่นะครับ ตรงนี้คือส่วนที่เป็นรถแข่ง พูดง่ายๆว่าใครอยากเห็นสามคันนี้วิ่ง สี่คันนี้วิ่ง ไปเจอกันแน่นอน
วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับ
อาทิตย์นี้แน่นอนนะครับ
ใช่ครับเจอกัน
แล้วฝั่งขวาเนี่ยครับ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นรถขี่เล่นครับรถบ้านอันนี้รถขี่แบบไปทริปเวลาออกงาน
อ๋อ อันนี้คือของช่างเบนซ์หมดเลยส่วนตัวหมดเลย
ใช่ครับเน้นหล่อเน้นหล่อครับ
แต่ว่าไม่ได้เอาไปแข่งตรงนี้อืม
ไม่ได้ไปแข่งครับ
อันนี้คือรถ touring พูดง่ายๆ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห รถ touring ยัง แต่จริงๆ ความสวยรถนี่ไม่ต่างกันเลยนะ รถ touring กับ
แค่สีอย่างเดียวครับแค่สีอย่างเดียว
เออ กับรถแข่งนี่แบบโอ้โห
ครับ
เนียบเลย แล้วมีขี่เองบ้างไหมครับ
เอ่อไม่ได้ขี่นะครับ
งานแข่งอาทิตย์นี้ไม่ได้ขี่แล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่า
เอ่ออายุด้วยพี่แต่ว่าจิตใจสู้สมัยก่อนไม่ได้
<laughs> อ๋อ แต่ก่อนคือยังขี่เองอยู่
<laughs> สมัยก่อนขี่ครับแต่นี้ทำอย่างเดียวดีกว่า
อ่าฮะ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ารถมันเร็วกว่าแต่ก่อนได้ไหมหรือว่ายังไง
ให้ ด้วยครับมีส่วนแล้วก็อายุด้วยครับ
อือฮึ
ใช่เป็นเป็นเป็นคนทำดีกว่า
คือเรายังทำอยู่แต่เรื่องขี่ขอ
ใช่ครับ
ขอ
ใช่ใช่แต่ก็เหมือนเหมือนพวก โมไซค์ที่เขาแข่งกันนะส่วนใหญ่คนทำไม่ค่อยได้ขี่
อ่า
มีเด็กขี่ให้อะไรให้ครับ
ตอนนี้เราก็ขอเป็นทำอย่างเดียว
ใช่ครับ
เอาไว้ขี่เล่นดีกว่า ขี่ touring อย่างนี้ดีกว่านะ
ใช่ ใช่ครับเอาไว้ไปงานรวมรถแบบเฮฮาปาร์ตี้ดีกว่า
อ่า อย่างนี้ได้นะครับผม
ครับ
นี่นะฮะ ก็อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้น อย่างที่บอก
ครับใช่ครับ
ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ทางเบนซ์เวสป้าลงไปตรงนี้ก็เป็นพวก
ครับ เป็นอะไรครับ
อะไหล่ต่างๆที่ทางเบนซ์ทำอยู่
ใช่ก็ มี เรียกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอยู่ในรถแข่ง
อืม
เนี่ยครับอยู่ในเนี้ย
ก็คือเอาจากตู้นี้แหละมาทำเป็นรถแข่งของร้านเอง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ นี่นะครับ โอ้โห มีเครื่องกงเครื่องกลึงอะไรเอง แล้วฝากถึง คู่พิเศษนิดนึงครับ
ครับ
คู่ชิงรางวัลเงินพิเศษ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ ความพร้อมตอนนี้
ก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรอพร้อมวิ่งอย่างเดียวที่เหลือก็วันจริงก็คงยกหน้าที่ให้นักแข่งอะครับ
อือฮึ
เพราะว่าผมก็ทำเต็มที่ ที่เหลือก็อยู่ที่นักแข่งว่าสภาพจิตใจจะเป็นยังไง
ครับผม
แบบไหนอะไรยังไงครับ
ตอนนี้พร้อมแล้ว แล้วแต่ตัวรถนี่ขออุบไว้ก่อน
พร้อมครับ ใช่ครับยังยังไม่บอกเป็น ว่าเป็นคันไหน
อ่าฮะ
เดี๋ยวไปดูหน้างานเพราะเดี๋ยวถ้าบอกไปเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นครับเอาไปดูหน้างานดีกว่า
<laughs> พูดง่ายๆใครอยากรู้
ใช่ครับต้องมาวันที่ยี่สิบเจ็ดครับวังน้อย
ใครเป็นกองเชียร์ของเวนเวสป้าของ
ครับ
ทีมนี้ก็ไปเจอกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับผม
ใช่ครับ
แล้วถามนิดนึงครับ เพราะว่าอย่างที่บอกอ่าเบนก็ทำเรียกอะไรแข่งรถ drag quarter mile เวสป้ามานาน
ครับ
อันนี้เป็นรายการแรกของเมืองไทยเลยมั้ยของของของบ้านเราเลยมั้ยที่แบบมีการแข่งรุ่นนี้
อ่า ถ้าหนึ่งพันเมตรใช่ครับเป็นครั้งแรกในเมืองไทยเลยครับ
พันเมตรอือฮึ รู้สึกไงบ้าง รู้สึกว่าแบบว่า เฮ้ย มันน่าลองหรือมันยังไงดีอะไรเงี้ยสำหรับ
เอ่อถ้าถามส่วนตัวผมผมว่ามันมีความท้าทายดีครับแล้วก็
อือฮึ
มัน เอ่อได้ รู้ด้วยว่าว่ารถใครวิ่งท้ายเร็วแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยครับเพราะเพราะปกติเขาจะวิ่งกันสี่ร้อยเมตรครับ
อือฮึ อ่าฮะ ที่เคยเห็นทั่วไปก็จะ
อ่า
drag ทั่วไปคลองห้าสี่ร้อยสองเมตรอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
พันเมตรนี่แบบ
แต่ส่วนใหญ่คนเล่นสกูตเตอร์เขาจะชอบออกทริปกันอยู่แล้ววิ่งเดินทางไกลทางยาวกันอะไรกันเขาก็เลยเหมือนกับว่าเอารถ
อือฮึ
touring อ่ะมาวิ่ง
งานนี้
แข่งสนามนี้ใช่เขาก็สามารถคือทำรถแบบสไตล์เดียวกันเลยอะไรเงี้ย
คือแบบว่าไม่ต้องทำเป็นรถแข่งมาจ๋าเลยก็ได้อาจจะเอารถ
ใช่ครับ
touring ที่เคยวิ่งกันอยู่เพราะ
ก็ได้ก็ได้ครับ
อย่างพวกนั้นมันก็เซ็ตรถเพื่อทางไกลอยู่แล้วถูกไหมอืมแล้วอย่างพวกเนี้ยแต่ก่อนก็เคยแข่ง
ใช่ครับใช่
สี่ร้อยสอง เมตรมาก่อนใช่ไหมแล้วพอมาแข่งงานเนี้ยต้องมีการแบบ
ใช่ครับ มีครับปรับทุกจุดเลยครับ
ปรับหาจูนเข้าอันนี้มันยากเนาะยากมากไหมครับสำหรับตรงนี้
หมด เอ่อถามว่ายากไหมขึ้นอยู่ความถนัดของช่างครับแต่ถ้าถามผมส่วนตัวผมว่าทั้งคันเลย
อืม
ทั้งช่วงล่างทั้งล้อเฟืองเกียร์ข้อเหวี่ยง ชุดชุดไฟยันจุดระเบิดยันน้ำหนุนน้ำมันผมว่าทุกจุดเลยนะ
อือฮึ ก็คือเหมือนมาปรับกันใหม่หมดเลย
ใช่ครับเพราะมันไม่เหมือนกันใช่
จากที่เราเคยแข่งสี่ร้อยสองอืม
ใช่ครับ จะไม่เหมือนกันเลยสี่ร้อยสองเมตรกับพันเมตรไม่เหมือนกัน
แต่ตอนนี้ก็หาเจอหมดแล้วพร้อมทุกคัน
ถามว่าเจอไหมโดยส่วนตัวผมว่าเร็วนะแต่ไม่รู้ว่าจะสู้ทีมอื่นได้ไหมต้องไปไปลุ้นกันครับ
อ่าฮะ <laughs> แต่ลุ้นกันอีกทีนึงบางทีแข่งรถก็แรงอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ ใช่ครับต้องดวงด้วยครับใช่
ดวงด้วยอะไรด้วย นะครับผม
อาศัยดวงด้วย
นี่นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดงานนี้มันโอเคก็น่าจะมีต่อๆกันไปเนอะ
ใช่ครับ
<laughs> นี่นะครับแล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้สำหรับ เอฟ ซี ทีม เบนเวสป้านี่น่าจะไปกันเยอะไหมครับวันนั้น
ก็ เต็นท์ผมก็น่าจะถล่มทลายนะเพราะจองเต็นท์ใหญ่ไว้ไม่รู้จะพอหรือเปล่าด้วย <laughs> ครับ
<laughs> อ๋อนะครับผมนี่นะครับฝากถึงกองเชียร์เบนเวสป้าหน่อยครับ
เอ่อก็
ให้ไปเชียร์กันวันอาทิตย์นี้หน่อย
ก็ถ้าใครไม่มีเวลาก็อาจจะดูทางไลฟ์สดนะครับแต่ถ้าใครมาก็
อ่าฮะ
มาอยู่ที่เต็นท์ วี ไอ พี วี สี่ ได้ครับ
ครับผม
ทีมงานพวกกันทั้งนั้นของเมาเพียบ
เออนี่ครับ นู่นนะครับ หมูป่าใช่ไหมฮะชื่อทีมชื่อทีมอะไรครับบอกอีกทีครับ
ครับ ใช่ครับชื่อ Fieldhog Scooter ครับ
อ่าใครเล่นสกูตเตอร์ต้องรู้จักกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ไปเจอพวกเขาได้แล้วก็ไปเจอกับทีมอื่นๆด้วยงานนี้มากันทั่วประเทศเลยสนุกแน่นอน
ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ
แล้วไปดูว่าเวสป้าเนี่ย
ใช่
ที่เราเคยเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่รถส่งผ้ารถสำเพ็งแล้วจากจากที่ฟังเสียงเมื่อกี้ก็รู้แล้วนะครับผม
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมแล้วกันนะครับผมสำหรับว่าที่จะไปแข่งงานวันอาทิตย์นี้ครับช่างเบนซ์เวสป้าจากจรัญนะครับผมก็
ครับ
วันนี้ขอบคุณเบนซ์มากครับผมที่อุตส่าห์
ครับผม
ให้ผมแวะมาดูรถแข่งในวันนี้แล้วก็เออได้พูดคุยกันนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวไปเจออีกทีวันอาทิตย์นี้เนาะ
ได้ครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ
ก็ขอให้โชคดีในวันแข่งครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม